บรรยากาศการเรียนดีมากคือเซอร์ไพรส์มากนะคะ เพราะว่าการที่เรากล้าออกจากบ้านแล้วมาเจอคนในห้องที่ไม่รู้จักเลยนะคะ มาอยู่ในพื้นที่ที่คุณกล้าเล่าเรื่องส่วนตัว มันเป็น feel ที่แบบที่นี่สามารถเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับทุกคนได้อย่างน่าเหลือเชื่อ แล้วก็กล้าเล่าปัญหาส่วนตัวของตัวเองออกมากับคนแปลกหน้ามันมหัศจรรย์มากๆเลยค่ะ
เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้เรียนศาสตร์โค้ชเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าศาสตร์โค้ชเนี่ยเป็นศาสตร์ที่สามารถดึงศักยภาพคนขึ้นมาได้โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยใช้แค่การถามคำถามนะครับการตั้งคำถามคำถามเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้นะครับสามารถหาคำตอบในชีวิตเจอได้
ต้องยอมรับจริงๆว่ารู้สึกชัดเจนในตัวเองมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสุขมากขึ้นจากวันแรกนะครับเทียบกับเมื่อวานพอมาวันนี้รู้สึกว่าตัวเองมี energy มากขึ้น แล้วรู้สึกว่าอยากจะไป tackle หรือว่าไปหาทางแก้ปัญหาที่มีอยู่ตอนนี้ครับ
มีประโยชน์ครับผมสามารถเอาไปดำรงชีวิตและก็พัฒนาตัวเองให้เราอยู่ในโลกใบนี้นะครับแล้วก็ชี้นำคนให้ถูกต้องครับผม
ทรงพลังมาก ต้องใช้คำว่าศาสตร์นี้มันทรงพลังมากที่ Life Enricher เนี่ยค่ะทำให้ศาสตร์ของโค้ชและคำว่า Life Coach มันแตกต่างและมันเปลี่ยนไป แล้วคุณจะหาเจอว่าศาสตร์เนี้ยมันทรงพลังอย่างไรในสิ่งที่แพทกำลังพูดอยู่ คุณต้องมาหาด้วยตัวเองค่ะ